เลี้ยงเด็กให้ดีโดยไม่ตีได้จริงไหม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG กระทู้เด็ดพันทิปครับ นี่ผมกำลังพยายามดึงหน้าให้เข้มให้ขึงนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมรายการกระทู้เด็ดพันทิปเนี่ยห่างหายไปนานมากและผมไปนั่งดูที่มันผ่านมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะจริงจังเท่าไหร่แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับผมรายการกระทู้เด็ดพันทิปของเราเนี่ยมันจะจริงจังและมีสาระครับ เชื่อป่ะ <laughs> เตรียมกระดาษเตรียมปากกาเตรียมสมองเปิดรับปัญหาต่างๆนะครับผมที่ผู้คนเนี่ยเอามาโพสต์ถามเอามาแชร์กันนะครับผมในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม พร้อมไหมพร้อมเหอะอยากอ่านแล้วเมื่อแฟนทำผิดครั้งใหญ่ควรทำยังไงดีคะ อันนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมสวัสดีค่ะรบกวนถามความคิดเห็นทีค่ะแฟนเราเนี่ยได้ทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ลงไปกรณีคล้ายๆกับคุณติ๊กแฟนคุณสอนราม อ๋ออ๋อโอเคโอเคเราแนะนำให้แฟนบอกความจริงทุกคนไปแล้วเงินที่ยืมทุกคนมาเนี่ยจะทยอยคืนให้แต่แฟนไม่เห็นด้วยที่เราบอกแบบนั้นและยังคงจะทยอยยืมเงินคนอื่นๆไปทั่วเพื่อที่จะไปอุดดอกเบี้ยของคนก่อนหน้านี้ตอนนี้เนี่ยหนี้ก้อนใหญ่มากๆประมาณแปดหลัก แปดหลักก็สิบล้านนะครับคุณผู้ชมเราเองเนี่ยไม่ได้มีกำลังทรัพย์จะไป support ขนาดนั้นแฟนเราเนี่ยไม่ให้เราบอกใครเลยรวมถึงญาติๆของเขาด้วยเราเองเนี่ยกลัวว่าแฟนเราจะมีความคิด คือคิดสั้นนะครับเราเนื่องจากเป็นแฟนของเขาเนี่ยเราควรทำยังไงดีคะมีอะไรที่เราสมควรทำบ้างในเวลานี้รบกวนขอคำแนะนำด้วยค่ะขอบคุณค่ะ จากที่อ่านมาเนี่ยนะครับผมเจ้าของกระทู้เนี่ยนะครับต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องแฟนตัวเองนะครับผมน่าจะมีปัญหาเรื่องการยืมเงินซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ายืมเงินไปทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับพฤติกรรมของแฟนเนี่ยคือยืมเงินคนไปทั่วยืมก้อนเล็กๆก้อนใหญ่ๆเอาไปอุดจ่ายดอกเบี้ยของคนก่อนหน้านี้ที่ยืมมาใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ ตั้งใจดูกระทู้นี้เลยนะครับปรับทัศนคติแฟนให้หยุดการกู้ยืมและปรึกษาหารือกันว่าจะชำระหนี้ทั้งหมดได้อย่างไรอันนี้เป็นการแก้ปัญหาแบบเบสิกเลยนะครับนี่บางคนบอกหนีไปครับหนีไปเลยออกห่างจากผู้ชายคนนั้นเลยโอ้โหอย่าคิดตามทุนหรือยืมเงินเพื่อมาหมุนมาต่อทุนเพราะมันจะหนักกว่าที่เป็นอยู่ครับแนะนำให้ยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจะหนักมากในตอนแรกๆแต่มันจะดีขึ้นตามลำดับอย่าคิดหนีปัญหาเงินทองไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับค่อยๆหาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าไม่นานก็หมดครับ นี่คือคอมเมนต์คุณภาพเลยนะคุณผู้ชมนะ บอกครอบครัวของเขาครับ สิ่งที่เขาทำตอนนี้คือการปกป้องตัวเองเท่านั้นอุ้ยยิ่งคุณช่วยเขาปกปิด เขายิ่งถลำลึกเท่านั้นไม่พอ คนที่เขายืมจะยิ่งเดือดร้อนไปกับเขาด้วย นี่ผมโคตรเห็นด้วยเลยนะ ความคิดนี้ผมเห็นด้วยแบบสุดๆเลยนะครับ เลิกเถอะครับ ทัศนคติแฟนคุณเนี่ยมันเกินเยียวยาแล้ว แฟนคุณเขาไม่ห่วงตัวเองเลย และจะมาห่วงคุณได้อย่างไร ถ้าเรื่องแดงขึ้นมาเขาคงตัดช่องน้อยแต่พอตัว ทิ้งคุณไว้เพื่อรับปัญหาแน่ๆ ท่านผู้ชมว่าจริงไหมถ้าเกิดอะไรที่มันแบบกดดันมากๆอย่างที่เจ้าของกระทู้กลัวเนี่ยนะครับอาจจะมี เหตุที่ต้องสูญเสียอันนี้เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมนะครับจากประสบการณ์ที่พอมีอยู่บ้างคนลักษณะนี้เนี่ยจะไม่ลาจากโลกนี้ไปครับคือไม่คิดฆ่าตัวตายแน่ๆแต่การทำแบบนี้เนี่ยสักวันเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้ครับอยู่ที่ว่าจะช้าหรือจะเร็วแค่นั้นเองถ้าไม่แก้ไขตัวเองต้องรีบแก้ไขนะครับไม่ใช่ผัดวันประกันพรุ่งน่าจะเป็นแบบนี้ครับคือบอกจะแก้ไขแต่แถไปเรื่อยๆคือเลื่อนไปเรื่อยๆแต่เวลาทางตันมันไม่มีเลื่อนให้เรานะครับคุณก็มองหาชีวิตใหม่ด้วยนะครับหูยฝากชีวิตไว้กับคนนี้ไม่ดีแน่ๆมองหาไว้ก่อนครับจะไปมีชีวิตใหม่ไหมคุณเองเป็นคนเลือกว่าทางไหนดีกว่ากันสู้ๆครับ โหอันนี้คือจริงนะอันนี้คือจริงเลยนี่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 หยุดเล่นทุกอย่างให้ได้หยุดเล่นในที่นี้เนี่ยคือการเล่นการพนันนะครับเจรจากับเจ้าหนี้ทุกคนเพื่อประนอมหนี้อันนี้ดีครับสำหรับคุณถ้ามีทะเบียนสมรสรีบไปหย่าเลยเพื่อจะได้เหลือเงินติดตัวไว้บ้างและสุดท้ายเราคิดว่าครอบครัวล่มสลายแน่นอนเพราะว่าเขากล้าเล่นขนาดนี้แปลว่าผีพนันเข้าสิงและไม่คิดถึงจิตใจคุณบ้างเลยค่ะ เท่าที่ฟังเนี่ยนะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความคิดไปทิศทางเดียวกันนะครับว่าแฟนของผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะนะผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแบบนั้นนะอาจจะติดการพนัน ยืมเงินคนนี้มาก่อนเอาไปเล่นเล่นเสร็จเสียทำยังไงดีไปยืมคนใหม่เอาเงินก้อนใหม่ไปอุดดอกเบี้ยแล้วเอาเงินที่เหลือจากยืมไปเล่นต่อทบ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 จนหนี้เนี่ยก้อนใหญ่สูงถึงแปดหลักก็คือหลักสิบล้านในมุมของผมโอ้โหผมแทบจะไม่ต้องพูดอะไรหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความคิดเห็นเหมือนกันแต่ทำไมเราถึงหยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันเพราะคนที่มันอยู่ในภาวะที่ เครียดพูดตรงๆนะคือผีพนันเข้าสิงเนี่ยเขาจะไม่มีสติคิดถึงเรื่องนี้หรอกครับวิธีการแก้ไขโอเคตั้งสติก่อนถามตัวเองแล้วว่าเฮ้ยกูหมดกูศูนย์กับการพนันหรือบาคาร่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ชวนเล่นกันทุกวันเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้ว มันได้คุ้มเสียเหรอ สิ่งที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยเสียคนรอบข้างเพื่อนสนิทมิตรสหายจากการกู้หนี้ยืมสินและเรากำลังจะเสียคนใกล้ตัวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยคนใกล้ตัวเราเดือดร้อนไปด้วยถามตัวเองก่อนวันนี้ พอหรือยังถ้าไม่พอก็แล้วแต่ชีวิตคุณแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสงสารแม่ว่ะสงสารเมียว่ะสงสารลูกว่ะผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเริ่มจากพูดจะเหมือนง่ายเริ่มจากหยุดเล่นมานั่งนึกอะเขียนเลยเฮ้ยกูยืมใครมาบ้างวะ ไอ้พงกูยืมมาแสนหนึ่งไอ้ต้นกูยืมมาแปดหมื่นไอ้สอนกูยืมมาสามพันคือนั่ง list ก่อนเลยครับว่าเรายืมเงินใครมาบ้างหลังจากนั้นหยิบหูโทรศัพท์โทรไปหาหยิบหูโทรศัพท์โทรไปหาอย่าพิมพ์ไปบางข้อความบางตัวหนังสือเนี่ยมันสื่อไม่ได้เท่ากับน้ำเสียงที่เราโทรไปหรอกครับพงเพื่อนเงินที่กูยืมมึงมาเหี้ยกู กูมาเล่นการพนันกูไปทำนั่นทำนี่เล่าและพูดความจริงให้จริงใจที่สุดบอกไปเพื่อนกูกูเลิกแล้วกูหยุดแล้วว่ะกูโทรมาหามึงเนี่ยเพราะว่ากูตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็ทยอยใช้มึงมันอาจจะไม่ได้ปุบปับแบบที่กูรับปากแน่นอนตอนไปยืมรับปากสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวคืนเพื่อนโทรไปแล้วบอกเฮ้ยกูจะทยอยจ่ายให้มึงนะเว้ยเดือนละห้าพันเดือนละหมื่นเดี๋ยวกูทำงานพิเศษนั่นนี่นู่นเริ่มจากการโทรไปประนีประนอมหนี้ก่อนครับถ้าคุณกล้ายืมเงินหลักเป็นแสนเป็นล้านจนหนี้ถึงมีเป็นหลักสิบล้านเนี่ยแน่นอนรายได้คุณต้องนิดนึงต้องมีหลักแสนเพราะฉะนั้นการโทรไปประนีประนอมขอเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและเป็นอันดับแรกที่ควรจะทำหลังจากนั้นค่อยๆคุยค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนครับแรกๆยากเดี๋ยวหลังๆมันจะเริ่มโฟลว์พอมันเริ่มโฟลว์พอหนี้หมดคุณสบายใจได้เลยและคุณอย่าหันหลังกลับไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเรื่องแบบนี้คนในครอบครัวก็สำคัญการพูดคุยกับคนในครอบครัวสำคัญมากๆภรรยาหรือพ่อแม่พี่น้องถ้าคุยได้ผมอยากให้เปิดใจคุยนะจากที่ปกติเราเคยอาจจะเคยส่งเงินให้แม่เราเดือนละห้าพันเดือนละหมื่นก็ก็ขอก่อนแม่ช่วงนี้ผมอย่างนั้นอย่างนี้เล่าไปตามความจริง ผมว่าท่านเข้าใจนะครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกผมว่าโอ้โหเรื่องนี้แม่งโดนใจหลายคนน่ะวัยรุ่นไทยยุคนี้และนะกูเห็นนะอันนี้ตัดไปลง TikTok เลยนะไอ้พวกที่ดูดคลิปกูไปลงเนี่ยนะครับผมไม่เคยว่าไม่เคยบ่นเลยผมอยากให้ทุกคนสนุกและมีรอยยิ้มแต่หลังๆเริ่มมีประเภทที่ว่าดูดคลิปเราไปลงฝากกดติดตามด้วยครับนี่ช่องใหม่ PRIMKUNG ทุยช่องใหม่ PRIMKUNG อะไรมึงเพ้อเจ้ออะไรไอ้ทำอย่างนั้นน่ะน่าโกรธแล้วแต่สิ่งที่น่าโกรธมากที่สุดก็คือมันเอาไปโปรโมทเว็บพนัน คุณดูดคลิปผมไปลงคุณมียอดวิวคุณมีคนติดตามหลังจากนั้นคุณเอาไปขายคุณเอาไปโปรโมทเว็บพนันเดี๋ยวคุณเจอผมแน่ผมเตือนแล้วนะ นี่คือการเตือนครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะครับไงดุไหมวันนี้มาดุไหมก็ต้องดุเลยครับกูทนไม่ไหวแล้วพวกมึงอะหัวข้อที่สองที่น่าเอามาพูดคุยกันคุณผู้ชมเลี้ยงเด็กให้ดีโดยไม่ตีได้จริงไหม คำนี้เราได้ยินกันตั้งแต่เด็กครับเลี้ยงวัวให้ผูกเลี้ยงลูกให้ตียังใช้ได้ไหมกับยุคสมัยนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน กินน้ำก่อนส่วนตัวเนี่ยโตมากับการที่ตอนเด็กๆเนี่ยถูกตีมาโดยตลอดจนโตมาระดับหนึ่งพูดคุยรู้เรื่องอายุเก้าถึงสิบก็เลิกโดนตีไปเองหันมาพูดคุยแทนจนตอนนี้เนี่ยอายุสิบสามมีหลานคนหนึ่งอายุสองขวบพ่อแม่หลานก็ท้องวัยเรียนตอนอายุสิบเจ็ดทั้งคู่พวกเขาเลี้ยงหลานเราแบบไม่เคยตีแต่หลานเรางงแงมากไม่พอใจอะไรก็วีนใส่ตลอดอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ร้องตลอดอาจเป็นเพราะไม่พูดด้วยเลยร้องตลอดจนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยส่งหลานเราไปดัดนิสัยกับตาของหลานเราหลานเราโดนตีขาเขียวช้ำไปทั้งตัวเลยเลยอยากจะรู้ว่าเราสามารถเลี้ยงเด็กให้ดีโดยไม่ตีได้จริงๆหรือเปล่าคือคนที่ตั้งกระทู้เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นเด็กอายุสิบสามแต่ว่ามีหลานวัยอ่ะว่างั้นเถอะพ่อแม่พี่น้องท้องอ่ะมีหลานวัยอีกคนนึงสองขวบตัวเองเนี่ยโดนตีมาตั้งแต่เด็กจนอายุเก้าขวบสิบขวบเนี่ยก็เลิกโดนตีเปลี่ยนวิธีการมาเป็นคุยแทนเฮ้ยอย่าทำนั่นนั่นนี่นู่นแต่หลานเนี่ยงองแงร้องไห้ตลอดเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงจริงสำหรับบางครอบครัวและไม่จริงสำหรับบางครอบครัวอยู่ที่พื้นฐานของครอบครัวการเลี้ยงดูเด็กไม่มีสูตรสำเร็จเพราะถ้ามีสูตรสำเร็จป่านนี้มีแต่คนดีเต็มไปหมดแล้วตีไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ต้องรู้ว่าใช้ยังไงเมื่อไหร่และสิ่งที่สำคัญคืออย่าใช้อารมณ์เมื่อจะตีและจะตีอย่างไรให้เด็กหลาบจำอ่าความคิดเห็นงี้เพื่อนๆว่าไงครับถ้าสองขวบจริงแล้วยังไม่พูดควรพาหมอเช็คพัฒนาการนะคะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือที่ไม่พูดเนี่ยเพราะการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมอันนี้น่าสนครับปกติแล้วเนี่ยสองขวบเป็นวัยกำลังดื้อเลยเริ่มเป็นตัวของตัวเองชอบปฏิเสธเอาแต่ใจเป็นพัฒนาการตามวัยไม่ได้ดั่งใจอะไรหลายอย่างจะลงไปดิ้นและกรีดกรีดกับพื้นอันนี้จริงครับเพราะตอนเด็กผมก็เป็นแต่แม่ผมใช้วิธีกระทืบครับ ทุกอย่างเนี่ยจัดการได้ฝึกได้อยู่ที่ผู้ปกครองจะทำความเข้าใจการเลี้ยงเด็กและฝึกเขายังไงเด็กสองขวบลงไปดิ้นถ้าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไม่รบกวนใครดิ้นไปเลยร้องให้หมดแรงไปเลยไม่ต้องตามใจสุดท้ายพฤติกรรมนี้จะน้อยลงเองเด็กเนี่ยจะมีความคิดว่าเอ้ยลงไปกรีดลงไปกรีดลงไปกรีดเลยพอผู้ใหญ่อ่ามามาลุกขึ้นมาตามใจเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูทำอย่างเงี้ยแล้วกูได้วะแต่ถ้าปล่อยให้กรีดเหนื่อยก็หยุดเด็กมันจะรู้สึกแล้วเฮ้ยเจ็บคอก็เจ็บเหนื่อยก็เหนื่อยไม่ได้อีก <laughs> เป็นเวรนั้นได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะผมว่ามันก็ต้องมีนะครับครอบครัวที่ทำได้แต่อาจจะยากหน่อยยังไงซะช่วงไม่เกินสิบปีเนี่ยต้องมีสักครั้งมั่งแหละหมายถึงเรื่องการตีนะครับคุณผู้ชมเราโตมาโดยไม่โดนตีเลยค่ะน้องชายเราก็ไม่โดนพอเรามีลูกเนี่ยเราเคยลองตีบ้างนะแต่ไม่ได้ผลค่ะเลยเลิกตีแล้วมันไม่ช่วยถ้าเลี้ยงเด็กแบบมีความรู้ศึกษาพัฒนาการของเด็กเนี่ยจะรู้เองว่าวัยนี้ต่อให้โดนตีไปก็เท่านั้นแหละ ไม่ช่วยมันเป็นที่วัยค่ะลงโทษด้วยวิธีอื่นจับแยก time out หรืออะไรก็แล้วแต่ยังได้ผลซะมากกว่า เอออันนี้ผมเห็นด้วยนะคือการตีเนี่ยตีให้เจ็บหลังจากเจ็บและคิดว่าเด็กจะกลัวเด็กจะกลัวและจะไม่ทำหรอไม่รู้นะผมก็โตมากับการโดนตีครับไม่อันนี้ไม่ได้โลกสวยนะบอกก่อนนะครับโดนส้นตีนแม่มาเยอะโดนไม้มาเยอะโดนหูโดนเพียบครับคุณผู้ชมสารพัดสารเพครับแต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะแม่ผมก็ไม่ยุ่งกับผมไม่ตีไม่อะไรเพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าด้วยความที่เราโตขึ้นหรือว่าอะไรแต่เรื่องบ่นก็คือยังมีนะเรื่องปกติสำหรับครอบครัวผมแต่เรื่องตีเนี่ยผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแม่ผมตีผมครั้งล่าสุดเมื่อไหร่จำจำได้ว่าโดนตีแบบไหนบ้างแต่จำไม่ได้ครับว่าโดนตีล่าสุดเมื่อไหร่ใช้คำนี้สำหรับผมเรื่องนี้นะครับผมผมมีความรู้สึกว่าเลี้ยงลูกให้ดีโดยไม่ตีได้จริงไหมผมว่าเลี้ยงให้เป็นเด็กที่ดีโตมามีคุณภาพได้โดยไม่ตีทำได้จริงครับทำได้จริง ในความรู้สึกผมนะทำได้จริงและ การตีก็ไม่ได้ทำให้เด็กเลวร้ายครับ งงไหมการตีไม่ได้ทำให้เด็กเป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กนั่นนี่นู่นอ๋อ ผมอะโตมาเป็นคนไม่ดีเพราะผมโดนตีตอนเด็กครับ What the fuck แต่ไม่ตีแล้วเป็นเด็กดีได้ไหมได้ครับอยู่ที่การเลี้ยงดูอยู่ที่การเอาใจใส่อยู่ที่การเรียนรู้พัฒนาการของเด็ก ผมว่าทำได้ในมุมผมนะ อีกสักเรื่องไหมโดนญาติว่าไม่แต่งงานมีลูกแก่มาจะมีคนเลี้ยงเหรอโอ้โห โคตรไทยเลยอะ สวัสดีค่ะเรามีเรื่องอยากจะแบ่งปันแลกเปลี่ยนมุมมองกับสมาชิกพันทิปขอเล่าเลยนะคะเราคุยกับลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงของเราคนหนึ่งเรื่องครอบครัวและเรื่องการแก่ตัวไปเขามีลูกสองคนวัยกำลังเข้ามหาลัยแล้วค่ะเขามั่นใจว่าแก่ไปเนี่ยเขากับสามีเนี่ยสบายเพราะมีลูกเนี่ยเอาไว้เลี้ยงดูตอนแก่โอ้โห ช่องอะไรเนี่ย ต่างจากเราที่ยังโสดจนอายุสี่สิบกว่าเขาถามว่านี่เธอไม่คิดจะมีแฟนมีลูกบ้างเหรอเราตอบสั้นๆว่าไม่มีจากนั้นเขาพูดขึ้นมาว่าไม่มีลูกแก่ไปอ่ะจะไม่มีคนเลี้ยงดูเรานะ เหลือเชื่อถึงจะมีหลานเขาก็ดูแลพ่อแม่เขาเท่านั้นแหละเราได้ยินเราก็แหมจุกนิดๆนะเรามานั่งคิดว่าเราผิดเหรอที่อาจถูกมองว่าแก่มากลายเป็นภาระของลูกหลานคนอื่นเพราะไม่พยายามหาแฟนหรือหลับหูหลับตาคว้าใครก็ได้เข้ามาในชีวิตเพื่อจะได้แต่งงานมีลูกให้เขามาเลี้ยงดูเราตอนแก่โดยไม่ได้ถามความสมัครใจของลูกสักคำหูแรงมากแต่เราเนี่ยมีจุดยืนตลอดนะถ้าไม่เจอคนที่ใช่ที่ลงตัวก็จะขออยู่แบบโสดๆแบบนี้แหละจนแก่ตายช่างมันทุกวันนี้เนี่ยอยู่ได้แบบสบายๆเลยและมีความสุขตามภาษาคนโสดที่ตกผนึกชีวิตได้พอสมควรแล้ว โหเท่าที่ผมอ่านเนี่ยกระทู้นี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมคุณผู้หญิงคนนี้เขาได้นั่งคุยกับญาติตัวเองซึ่งซึ่งญาติตัวเองเนี่ยมีลูกนะแล้วกำลังจะเรียนจบมหาลัยแล้วนะครับและเขาก็คุยกันนี่แหละคนที่มีลูกเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเธอต่อให้เธอมีหลานอ่ะหลานก็คือลูกเขาอะนะต่อให้เธอมีหลานเนี่ยหลานมันก็ไม่ได้ดูแลเธอเพราะมันต้องเอาเวลาเนี่ยมาดูแลตัวฉันอะไรเงี้ยดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยผู้หญิงคนนี้เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมทุกคนมองว่าถ้ากูไม่มีผัวเนี่ยจะเป็นภาระของหลานวะเออน่าสนต่อให้มีลูกต่อให้รับเด็กมาอุปการะไม่มีอะไรแน่นอนว่าลูกจะมาเลี้ยงเราตอนแก่โอ้โหเช่นเขาอาจจะเสียก่อนอาจจะเกเรหรือติดคุกอาจมีรายได้น้อยภาระมากจนดูแลเราไม่ได้ดังนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดเก็บเงินให้มากรักษาสุขภาพให้ดีหาข้อมูลไว้ว่าหากถึงวันดูแลตัวเองไม่ได้จะเข้าบ้านพักคนชราศูนย์ดูแลคนแก่ที่ไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นี่ นี่คือคอมเมนต์ที่มีคุณภาพนะครับเขาแค่เจตนาดีค่ะคุณเจ้าของกระทู้เขาเป็นห่วงคุณไม่ต้องอธิบายอะไรกับเขามากหรอกก็แค่ยิ้มยิ้มขะขะไปอ่า ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงนะครับความคิดโบราณโยนภาระการดูแลตัวเองให้ลูกหลาน เช็ดคุกโคตรเจ็บโดเนทโคตรแรง ประสบการณ์ตรงลุงผมเองลูกชายที่ทุ่มเททุกอย่างทิ้งพ่อตัวเองที่เป็นอัลไซเมอร์สุดท้ายแม่ผมต้องเอามาดูแลเองครับ เฮียจุก จุก เฮียน้ำตาจะไหลเลยจุกจุกจุกจริงขออนุญาตพูดในมุม ของคนที่ไม่มีลูกและมีแม่ <laughs> ไม่งงใช่ไหมผมสามารถตอบได้ทุกมุมมองเลยสำหรับตัวผมเนี่ยนะครับทุกวันนี้ผมดูแลแม่ให้เงินแม่ผมไม่ได้มองว่ามันคือหน้าที่หรือผมไม่ได้มองว่าผมเป็นลูกเลยต้องทำสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมอยากทำ ผมอยากทำ เหมือนเวลาที่เราอยากจะกินไอติมกินข้าวไปเที่ยวใช้ชีวิตสนุกสนานไปดูหนังเหมือนกันผมแค่อยากทำผมอยากให้เงินแม่ผมอยากดูแลแม่มันคือสิ่งที่ผมอยากทำผมไม่ได้รู้สึกว่ามันคือหน้าที่มองในมุมกลับกันแล้วพี่ปิมมึงไม่กลัวเหรอมึงยังไม่มีลูกอ่ะมึงไม่กลัวเหรอว่าวันหนึ่งมึงแก่ตัวไปอ่ะจะไม่มีคนดูแลมึงนะเว้ยมึงกับพี่เจนจะอยู่กันยังไงอยู่กันได้ครับ ผมสามารถอยู่กันได้ครับไม่ได้บอกว่าผมไม่อยากมีลูกเฉยๆครับผมพูดตรงๆตรงนี้เลยเฉยๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีความรู้สึกว่าดูแลกันเองได้ผัวเมียแล้วก็พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างวันหนึ่งที่แก่ตัวไปก็สามารถดูแลกันเองได้ผมไม่ได้อยากมีลูกเพื่อที่จะให้เขามาดูแลผมอ่ะผมไม่ได้ต้องการชีวิต เป็นของใครของมันแต่ถ้าผมมีลูกและเขามีความอยากจะให้เงินผมอยากจะดูแลผม นั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาก็แล้วแต่ชีวิตคุณถ้าคุณปรารถนาที่จะมาดูแลผมซึ่งคนเป็นพ่อก็ แค่แล้วแต่แต่ถ้าคุณอยากจะไปใช้ชีวิตของคุณอยากไปอยู่เมืองนอกอยากจะใช้ชีวิตสนุกสนาน ก็ชีวิตคุณผมไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณนึกออกใช่ไหมผมแค่มีคุณเป็นลูกดูแลคุณแบบที่ผมอยากจะดูแล แค่นั้นฟังดูอาจจะดูงงๆแต่ก็นั่นเป็นความคิดผมกับแฟนที่คุยกัน นะครับซึ่งใครที่กดดันอยู่ตอนนี้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโหพี่หนูเครียดจังเลยอ่ะหนูเรียนก็ยังไม่จบที่บ้านก็มีภาระเยอะคุณแม่ก็เป็นหนี้คุณพ่อก็เป็นหนี้อยากจะเรียนจบไวๆเพื่อจะช่วยแบ่งเบา นั่นไม่ใช่ความผิดคุณมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะช่วยอยากที่จะดูแลคนที่คุณรักคุณอย่าไปมองว่ามันคือหน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่เว้ยมันคือสิ่งที่คุณคุณเห็นคนที่คุณรักพ่อกับแม่คุณลำบากแต่ถ้าวันหนึ่งเขาสบายอ่ะคุณก็จะรู้สึกดีใจและสบายใจไปด้วยผมพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ผมว่าคำพูดของผมน่าจะช่วยกระตุกจิตกระชากใจสักนิดหนึ่งให้คุณสรุปและมีกำลังใจเดินหน้าต่อ นะครับไงสาระเต็มๆนานๆทีมีกระทู้เด็ดพันทิปเอาจุกๆไปเลยนะขอขอบคุณเว็บไซต์พันทิปด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ทุกโพสต์ที่เราเอามาแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างแชร์กันวันนี้ขอบคุณมากครับ